อ่าโอเคอ่าฮัสดีพีกูเองนะครับวันนี้เกม South Park The Stick of Truth นั่นเองนะครับผมนะ และตอนนี้เนี่ย เราจะมาส่ง quest ให้กับพวกผู้ชายนะครับนะ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปคลินิกทำแท้งแล้วก็ได้รายละเอียดต่างๆมานะครับผมนะ โอเค อ่ะป่าครับผม นี่อะไรเนี่ย
What's this?
สมาชิกมารวมตัวหน่อย
Council, gather round.
นี่น่าจะเป็นสิ่งที่
This must be
เด็กใหม่อยากให้เราช่วยแน่เลยนะ
Sank Fam Onsabi Unan
Saint Farm South Street at Oroman
What language is that?
นี่ภาษาอะไรเนี่ย
Some kind of strange Orcish.
มันเหมือนภาษาของออกเลยนะ
I've seen this language before.
ข้าเคยเห็นภาษานี้มาก่อน
In the kingdom to the north.
ในอาณาจักรทางเหนือน่ะนะ
Oh, the kingdom to the north.
โอ้ อาณาจักรทางเหนืองั้นเหรอ ไม่ว่ามันจะเขียนอะไรอยู่ใน
Whatever's written on these documents is somehow the key to us recruiting the girls to our army.
เอกสารนี้มันคือ keyword ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ชวนผู้หญิงเข้ามาได้ใช่ไหมล่ะ
Is that what you're trying to tell us, new kid?
เอาสิพวก
Come on,
พูดออกมาดิ
spit it out. Getting that document translated isn't going to be easy.
การจะเอา เอกสารนั้นไปแปลได้นะคงไม่ง่ายเลยล่ะ เพื่อจะไปอาณาจักร
To breach the kingdom to the north, you'll have to assume another identity.
ทางเหนือน่ะ นายต้องเปลี่ยนตัวตน
Your name is no longer Commander Douchebag.
จากนี้นาย ไม่ใช่แม่ทัพงี่เง่าอีกแล้วนายคือแล
It is now
ลี่บาบินสกี้จากคลิฟแลนด์
Larry Babinski from Cleveland. The quickest way to the kingdom to the north is through the Lost Forest.
วิธีที่เร็วที่สุดที่จะไปอาณาจักรทางเหนือ น่ะคือไปที่ป่าหลงลืม ขึ้นทางเหนือเหนือ
Head north, then north again, north,
เหนือ แล้วแล้วก็เหนือ
and then north.
นายต้องไปถ่ายรูปทำพา
You better get a real passport photo first or you won't make it past border control.
สปอร์ตก่อนนะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้หรอก โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปทำพาสปอร์ตปลอมนะครับ โอ้โห เด็กป .สี่ มึงมีขนาดนี้เลยเหรอวะ What the hell มาครับผมถ่ายรูปกัน โอ้จะมาถ่ายพาสปอร์ตกันเหรอ
Hi, here to get your passport photo taken?
เอาไปในห้อง ถ่ายรูปได้เลยนะอยู่ตรงนั้น
Just head into the room there and we'll get started.
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อ่ะโอเค ข้างหลังมีรูปแลนดี้ซะด้วย ไป เฮ้ย นี่มันพวกฮีโร่ โอ้โห เอาว่ะ ไปยืนระหว่างแสงได้
Step between the lights, please.
เลยโอเคครับ มา เอาละมา
That's great.
โอเค
Okay, smile.
เอายิ้ม
Uh,
เออ
do you have anything else you could wear?
เออ ช่วยใส่อย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ห
Could you try something else on?
รือลองสั่ง อื่นดูไหม ต้องเปลี่ยนชุดด้วย อ่ะอ่ะเปลี่ยนก็ได้ อ่ะเออ ชุด simple อ่า
Uh, no.
เออ
Tell you what, how about just no shirt at all?
เออ คิดว่าไงไม่มีเสื้อดีไหมลองดูดิ
Let's try that.
เดี๋ยวโอ้เริ่มแปลกๆละ เริ่มเหม็นๆแล้ว ใส่เหอะ
Nope, with this light, we're just gonna need you to lose that shirt.
เอา แบบแสงมันไม่ได้อะนะ เสื้อไม่ดีอ่ะ อืม อ่า ถอดให้ก็ได้
Yeah, that's gonna work better.
เอาล่ะ โอเคน่าจะดีขึ้นนะ
Here we go.
เอามา
Oh, those pants don't work with the lighting.
โอ้โอ้โหกางเกงไม่ได้เลย อ่ะ
Could you roll up your pants?
ช่วยแบบ
Or, you know what, just take, take your pants off too.
พับลง ได้ไหมเออไม่เอาถอดเลยดีกว่า กลัวเริ่มไม่ใช่แล้ว กลัว กลัวมันเริ่มไม่ใช่แล้ว กูต้องถอดกางเกงเหรอ บ้าเปล่า ใครถ่ายรูปถอดกางเกงบ้างวะ เออกางเกง
Those pants just aren't working for me.
มันไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ ไม่ลีลาก็ได้วะโอเคน่าจะดีแล้วล่ะนะอืม
Okay, that's good. Really nice. Yes, very nice.
เย่ดีมากเลย
How about we lose the underwear?
ถอดกางเกงในด้วยดีไหมอะไอ้เฮียกูไม่ใช่ แล้วไอ้บ้านี่มันโรคจิตอยู่
You sick son of a bitch!
มาเดี๋ยวนี้
Stop him! You'll never take me alive!
มึงไม่ทางจับกูได้หรอก เฮียอะไรเนี่ย
Let's do it.
กูแก้ผ้าเฉยเลย what the fuck pedophile <laughs> นี่มันไอ้พวกข้างเด็ก พวกอืมชอบเด็กแล้วมึงอ่ะอืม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 เจ็บบอกเลย เจ็บ เจ็บแน่ หมา
Come on, we've got this.
คายเอาเลย มึงโดนแน่ มึงโดนคายกูแน่ ไปครับ บัฟ อะไรดีๆแล้วกันครับ Rain of Arrow กดให้ถูก D
Ready? Aim.
S ยิง นี่ไง โอ้โห แรงชิบหาย
I am really impressed.
ฮ่าฮ่า
Wow, good job, kid.
อ๋อ เอา อะไรหนู นาย ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย
You're quite the fighter. All right, let's get this over with.
เอาละ มารีบส่งกันดีกว่า
Say cheese.
เอาชีต
Congrats, kid.
ยินดีด้วยนะหนูนายได้พาสปอร์ตอันแรกแล้ว
You have your first passport.
เอา ไอเชี่ยแล้วก็ง่ายอย่างนี้เลยนะ What the
Ah!
นี่ไง มึงบังอาจมาดูกูแก้ผ้า โอเค เดี๋ยวผมแวะซื้อกาแฟด้วยเลยแล้วกันนะ
Why hasn't the P T A done something about these zombies?
ฮะ เอ้ย เดี๋ยว มีของ มีของ จุ๊บ อ่ะ ไปครับ อ่า เฮ้ย เมื่อกี้หมวก อู้ หมวกแม่มดอย่างนั้นเหรอ เอาละแต่งตัวแล้วกูชอบเลยอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งไปแต่งมาเหมือนมาริสาอยู่ เฮ้ย เรียกผมว่าคิริสเมะมาริสาครับผม เฮ้ย น่ารัก โอ้โห เป็นไง เหมือนมาริสายังกระจับวาง
Which of our local coffee
โอเคครับผมซื้อกาแฟ ต้องการเยอะๆเลยบอกเลย speed potion นี่ช่วยเรามากๆนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมไปเอา summon มาหมดแล้วนะครับผมนะ เพราะนั้นเนี่ยเราไปกันได้แล้วครับผมอ่าโอเคนะครับ เราไปกันได้แล้วนี่ต้องเปลี่ยนเป็น Dragon Shout นะถ้าผมจำไม่ผิด อ่า
Yeah, yeah.
นี่ไง ไล่หนู
I'm following you here. I hope you weren't following me.
โอเคครับ ทีนี้ คุณยังจำ episode ที่เราไปห้อง Stand ได้ใช่ไหมครับ เราอะสามารถไปหาทางลับได้นะครับผมนะ ก็คือ ขวา ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะ ขวา ขึ้น ขวา ไอ้เฮียโดนตี ลุย ตีแล้ว แต
We make a good team.
ก เอาแล้วไงต่อเนี่ย ขวา ลงแล้วขวาจะบอกว่าผมจำไม่ได้อีก โอ้ย ลง ขวา ถูกป่าวะ อ่ะน่าจะถูกนะครับผม มาอ่านี่นะครับผมนะ
ดูนี่สิพวกเด็กใหม่เข้ามา
Look at this, y'all. The new kids coming to the forest to have a soul saved.
ในป่าเพื่อให้วิญญาณของเขาปลอดภัย เย้
Yay! If you want your soul saved, all you got to do is accept the one true Lord as your personal savior and renounce all others as false idols.
ถ้านายอยากให้วิญญาณปลอดภัยนายต้องยอมรับ หลอดของเรา และบอกอัน อื่นเนี่ยเป็นของปลอม
อันนี้ต้องเลือกอันนี้ใช่ป่าวะ
ยินดีด้วย นายปลอดภัย แล้วซาตานตอนนี้เป็นเจ้านายของนาย
Praise be to Satan, your new head
เราจะได้เป็นเพื่อนกันบน
Now we can all be friends on Facebook.
เฟซบุ๊ก เย้ บูชาซาตาน
โอเคนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะเป็นสัตว์ในจินตนาการของคาร์ดแมนนะครับนะเอริคคาร์ดแมนนั่นแหละ ซึ่งไอสัตว์พวกนี้นะครับ สัตว์พวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่บูชาซาตานนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยไม่เชี่ยมากนะครับ โอเค อ่า perk ปลดคราวนี้เอาเป็น Gross Damage แล้วกันนะครับผมนะ โอเค แฮ่บอกเลยรู้เรื่องหลังจากนี้แน่นอนทีเดียวเชียว โอเคครับ ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ไปครับ
I think we should go that way.
ไปขึ้นเหนือไป โอเค ถูกทางนะครับผม โอเคดูเหมือนว่านายมีพาสปอร์ตงั้นเหรอ
Ah, I see you have a passport.
เอาละส่งมาเลย
All right, hand it over.
เอกสารเรียบร้อยดีเอาละ
Papers appear to be in order. Very well. I hereby grant thee access
ถ้าอย่างนั้นฉันขอ มอบสิทธิ์ให้นาย เดินทางเข้าสู่ดินแดนที่ยิ่งใหญ่แคนาดาเปิดประตู
to the great nation of Canada. Open the gate!
อ๋อลืมไปกูทำเอง
Oh, I did.
อ่ะ ได้ละเอาเลย
There we go.
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่แคนาดา มาแล้ว โอ้ โอเค ซึ่งที่นี่มี quest เออจะปั๊บมี quest เออโอเคครับ quest ตัวสุดท้ายของจิมโบ้นะครับผม มาครับ โดนแน่ มึงคิดว่ามึงเก่งมากเลย เจอ ต้องเซ็นเซอร์แมงมุมไหมเนี่ยเผื่อใครกลัว ไปครับคาตานะพิฆาตนี่ไงแรงที่เป่งบอกเลย อีกสักทีไป หืม นี่ไงเล่าสองทีแตก
I am really impressed.
เรียบร้อยได้ Barbarian Glove มาครับผม กลับไปหาจิมโบนี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ quest สุดท้ายของจิมโบนะครับผม โอเคเออจะปั๊บปั๊บหมาหมาใจเย็นใจเย็น โอเคขอแวะ loot ของก่อน <laughs> มาแคนาดาทีไรแม่งชอบนะผมชอบวิ เมื่อกี้น้ำแข็ง ไหนบวกเท่าไหร่บวกร้อยว้าวใส่ดีครับรออะไรอยู่ ใส่เลยครับ หนึ่งร้อย frost damage โอเค ไปฮะโอเคครับมีอะไรน่าซื้อ มั่ง
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
ไหนดูซิ อ่า damage บวกสองร้อยห้าสิบ อืมแต่ต้องเป็นเงินแคนาดานะฮะ อาวุธไหนดูดิโอ้อาวุธแม่งไม่มีอะไรดีกว่าที่เราใช้เลยว่ะจริง ผมบอกเลยน่าจะ strong สุดแล้วมั้งอันเนี้ยนะฮะ โอ้ยเจอ
Who the fuck just walks into someone's house?
ใครสั่ง สอนให้เข้าบ้านคนอื่นวะ โอ้แล้วก็ปั๊มต่อ ขอโทษ ลืมไปหมดแล้วตรงนี้
Welcome to the Bank of Canada.
โอเคครับ แลกตังค์
Oh, American money. The current exchange rate is one point two four to the dollar.
เออโอเคครับ แลกตังค์นะฮะ แลกเงินเก็บไว้นะเผื่อต้องใช้นะฮะ โอเค มาครับผม ว้าว แคนาดา
Talking to the prince is the best part of the tour, or the candelabras, depending on what you're into.
โอเคฮะ เราต้อง ไปคุยกับ
All hail the Prince and Princess of Canada!
แม้ แม้
Well, well, what have we here?
เรา มีอะไรกันเนี่ย
A hero from the South?
ฮีโร่จากทางใต้กัน เหรอ
Not just anyone can pass the guard at the great border.
ไม่มี ใครผ่านมาได้ง่ายๆหรอกนะ
You must have beaten the odds and obtained
เพราะเขาจะต้องแข็งแกร่งมากพอที่จะได้พาสปอร์ต
a passport.
ข้าคือเจ้าชายแห่งแคนาดา
I am the Prince of Canada, and this is my lovely wife.
แ ละนี่คือภรรยาของข้า มีอะไรให้ข้าช่วยล่ะ
How can I help?
กลิ่นนี่ลอยมาเลย
What's this?
ไหนสิ อืม
Hmm.
อืม โทษ ทีนะข้าไม่รู้นะมันเขียนว่าอะไร
Sorry, but I don't know what this says.
ข้า เคยเห็นภาษานี้มาก่อน
I've seen this language before, but I believe it's only spoken in a specific part of Canada.
นะแต่ว่ามันน่าจะพูดแค่โซน เดียวในแคนาดาน่ะนะ
I suggest you travel west of here and seek out the Earl of Winnipeg.
เอาละข้าแนะนำว่า ให้เจ้าไปทางทิศตะวันตกของที่นี่ แล้วไปหาเอิร์นออฟ วินนิพิก
He can tell you where in Canada they speak this freakish tongue.
เขาน่าจะช่วยได้นะว่าภาษาเนี่ยมันมาจากไหน
But I warn you, the wilderness of Canada is filled with dire wolves.
แต่ข้าขอเตือนเลยนะ ในป่าแห่งแคนาดาน่ะเต็มไปด้วย หมาป่าชั่วร้าย
You know what dire wolves are, right?
รู้ไหมว่าหมาป่าชั่ว ร้ายเป็นยังไง
They're like wolves,
มันเหมือนหมาป่านั่นแหละแต่มันชั่วร้าย
but they're dire.
นานี้ โคตรน่ากลัว โอเคอะทีนี้เราต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับผมนะ ได้เลย เอาจริงอ่ะ ในมันจะมี episode หนึ่งอ่ะที่คลายอ่ะเดินทางมาที่แคนาดาเพื่อตามหาน้องชายด้วยนะ โอ้ episode นั้นผมชอบมากนะ แล้วมันก็จะบอกว่ามันมีถนนสายเดียวนะครับในแคนาดาซึ่งเดี๋ยวถนนแม่งมีแยกสาย ไม่สม มึงไม่เข้ากับ lore ของเรื่องอ่ะ เวนมาฮะ อ่าใช่
Ah, yes.
นี่ เป็นภาษาของ
This writing is definitely Canadian.
แคนาดาแน่นอน
But why should I help a foreigner when Winnipeg is completely overrun with dire bears?
แต่ว่าข้าจะช่วยเจ้าได้ยังไงล่ะในเมื่อเวนิพิ กเนี่ยเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยหมีชั่วร้ายเนี่ย
Tell you what, kill off all the dire bears in the north town, and I'll help you however I can.
รู้อะไรไหม ไป จัดการหมีชั่วร้ายทางเหนือ แล้วข้าจะช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วยได้แล้วกัน โอ้โห ต้องไปทำ quest ต่ออีก quest มันต่อเนื่องไปไหนเนี่ย ไหนสิ มาแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี ตี ฮึบ อืมหวด หวด หวด เฮ้ยมึนอยู่ นี่ไง ได้ป่าวะ ผมมัน โดนตัวเดียว
Oh God, here we go again.
โอ้ here we go again ไหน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 เฮ้ย เดี๋ยวเสียเวลากูเรียกอะไรเลย เรียกได้เรียกเลยดีกว่าวะ ไปฮะ let's go กิมจิ
I'm gonna do my war dance now.
โอ้จะเต็ง แล้วล่ะนะ โอ้โห เรามี summon เพื่อการนี้นี่เอง นี่ไง ตายเรอ <laughs>
In time, our kingdom shall be restored.
เอาไว้ เรียบร้อยโอ้ขนหมี เขาพูดมาดูแปลกๆ แวะโหลด โอเค มาฮะ แม่แปดบิตโอ้ดูสิ่งที่นายทำสิ
โอ้ you've Look at all these dire bear pelts.
มีขนหมี ชั่วร้ายเต็มไปหมดเลยอ่ะ ทีนี้ข้าก็ทำ
Now I can finally make a dire robe.
ผ้าพันคอหมีชั่วร้ายได้แล้วสิ เอาละไหนส่งเอกสารมาสิ
All right, give me that document.
อืม ไหนดูสิอืม
Mm, yes.
นี่เป็นภาษา
This is actually written in the language of Eastern Canadian.
ที่อยู่ในแคนาดาทางตะวันออกนะนะ
The Minister of Montreal can translate it,
รัฐมนตรี แห่งมอนทรีโอสามารถแปลได้นะ
but I'm afraid the Prince has imprisoned the Minister of Montreal in the caverns of Quebec.
แต่ข้าเกรงว่าเจ้า ชายน่ะได้ขัง รัฐมนตรี แห่งมอนทรีโอไว้ใน ป่าแห่งคูเบตน่ะ
I will speak with the Prince.
ลองกลับไปคุยกับ
Return to him, and he should let you speak to the minister.
เจ้าชายดูนะแล้วขออนุญาตจากเขานะ
Boy, oh boy, I will have the most dire robe in all of Canada.
โอ้แหมโอ้ แหมข้าได้แหละเป็นคนที่มี ผ้าพันคอหมีชั่วร้ายที่สุด โอ้โหไอ้นี่ก็เหลี่ยมอีก แม่งช่วยได้แบบแค่บอกเฉยๆอะเจ้าชายครับ
There you are.
อ่าเจ้าอยู่ นี่เองนะข้าเข้าใจนะว่า
I understand you wish me to release the Minister of Montreal.
เจ้าอยากให้ข้าปล่อยรัฐมนตรี แห่งมอนเดว่านะข้าก็อยากช่วย
I'd like to help you, but I think this might be another ploy by the Bishop of Banff to have Montreal allowed back into the kingdom.
เจ้านะแต่ข้าคิดว่ามันน่าจะมี การแทรกแซง จากบิชอปแห่งบาฟอยู่นะ พ วกชาวแคนาดา
Some Canadians think our nation should be united again, my lord.
อยากให้เรารวมกันเป็นหนึ่ง อีกครั้งนะครับท่าน หุบปากมึงเป็นใครกันเนี่ย
Shut up! Who the fuck are you? Listen, it's all because the Bishop of Banff is a liberal.
ฟังนะ ก็ เพราะบิชอปแห่ง บาร์น่ะเข้ามายุ่ง ยากและทำให้
He does these things just to make life difficult for me.
ข้ามีปัญหา มากๆ ข้าเลยจะมอบภารกิจที่แสนสำคัญให้
I must ask you to perform another noble quest.
เจ้า
Go to Banff and kill the bishop.
จงไปที่บามแล้ว ก็ฆ่าบิชอปซะ ฮะฆ่าบิชอปแห่งบามงั้นเหรอ
Kill the Bishop of Banff? Shh, you.
เจ้า ฆ่าบิชอปแห่งบาน
Kill the Bishop of Banff for me and bring me his balls as proof.
และเอาไข่ของหมอนั่นมาเป็นพ่อ พิสูจน์และข้าจะอนุญาต
Do this, and I shall allow you into the catacombs of Quebec.
ให้เจ้าไปที่สุสานใน คูเบตเอาล่ะไปเลย แล้วทำไมมันต้องดึงออกมาด้วยเรา คือแบบสเกลของ South Park นี่มันเลื้อนอยู่แล้วนะแบบมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาแล้วทำไมคลายมันมองแปลกๆงั้นน่ะ เป็นไรคลายไหวไหมเนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่แค่คลายนะนะ ทั้งสี่คนน่ะก็เคยมาที่แบบที่นี่นะ ที่แคนาดานะฮะ มาที่บรามใช่ไหมโอเค อย่าลืมไปดูได้นะ เป็น episode ที่ผมชอบมากนะ ตอนที่แบบคลายมาช่วยน้องชายนะครับผมนะ ชื่ออะไรนะ Christmas in Canada มั้งนะครับ
Welcome to
Okay.
โอเค ทีนี้เราต้องมาตืบบิชอปใช่ไหม บูชาพระเจ้า
Praise Christ, praise God, praise God and Christ.
บูชา เทพ บูชา พระเจ้าและเทพ ขอสักทีหนึ่งนะครับ โทษที วัด
What's this?
ใคร มาตีบิชอปวะเฮ้ย
Who the fuck hit the bishop?
แค่ตดก็ไม่ได้เหรอ
Assassin!
เอาละฮะ ไปครับ มาเรามาพร้อมบวกอยู่ละ ไป เอ้ย โดนแน่โดนแน่ ไปครับ อืม อืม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 โหได้มานาเยอะมาก
Love thy neighbor!
ได้ทั้งเลือดได้ทั้งมานา ไม่หมดจริงๆผมบอกเลย ตัดเกาะกันเลย เออ
Here comes a beatdown.
เออ หักเกาะไปครึ่งหนึ่ง เจ็บๆละครับ บัฟเลย
No quarter!
อย่าไปยอม โอ้ย โอเค ไปครับ D
Ready?
S
Aim!
D เอ้
I shall turn the other cheek.
ย
He knows not what he does.
โอ้โห บรีคูณหกไม่กอดอ๋อโอ้ฮิวแก้ debuff ด้วย ร้ายจริงๆครับร้ายจริงๆ ไม่เป็นไรผมของผมเยอะมาก ไม่กลัวเว้ย โอเคครับ ตีก่อนเลยแล้วกันไป
Remember the golden rule.
โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย ไปครับ debuff เพิ่มไปอีกไง อุ้ย
Come on, we've got this!
เราทำได้ อืม ability คูณสอง Jesus ไปฮะ
Kick the baby!
Kick the baby
Don't kick the goddamn baby.
อืมนี่ไง
Hey!
โป้งโอ้ยหมื่นสองโคตรโหด
That was textbook.
ว้าวว้าวโอเคโอเคโอเคใจเย็นนะไอ้ หนูนายไม่ได้ต้องฆ่าฉัน
You don't have to kill me.
ก็ได้นะฉันจะหนี
I'll go away and the prince will never know I'm alive.
ไปเอง เจ้าชายไม่มีทางรู้หรอกขอร้องละเ
Please,
อาไข่หมูชั่วร้ายนี่ไป
take these diet
แทนนะแล้วบอกว่าเป็นของฉัน
and tell the prince they're mine.
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาโอ้ขอบคุณนะเจ้าหนูมันจะเป็นความลับของเราทั้ง
Bless you, my son. It'll be our secret.
คู่โชคดีจังเลยที่ข้า
Wow, good thing I saved these.
เก็บมันไว้ได้เนี่ย
A noble decision, Commander. I knew I was right to trust you.
เป็นการ ตัดสินใจที่ดีมากเลยท่านแม่ทัพข้ารู้นะว่าท่านจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง โอเค คือใครบ่นอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมงงมากเลยเว้ย มึงพกไข่หมูติดตัวไว้ทำไม กูอยากรู้มากเลยเนี่ยอะไรเนี่ยปวดหัวอะไรวะเนี่ย โอเค เปิดทางลับซะด้วยโอ้โห เกมแม่งแปดบิตจัดๆโอเคโอ้ของใหม่ Disc of Bleeding ไหนดูสิ ว้าว damage พันสองกูแต่ปาได้สองครั้งเองอ่ะ จริงๆผม prefer แบบปาได้เยอะๆมากกว่านะ จริงๆอ่ะ debuff ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ ซึ่งแบบไอ้ขวดเนี่ยผมว่ามันดีสุดแล้วมัน debuff เยอะมากนะฮะ โอเคครับ ทีนี้เราต้องไปที่ออกโตวานนะครับ มาราชวังอีกรอบ เอาไข่หมูไปให้เจ้าชายนะฮะ มาครับผม เขาตายยังอ่ะ นายฆ่าเขายัง เย้ ไข่บิชอป ทีนี้ศาสนาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลแล้ว ให้ข้าตอบแทนเจ้ายังไงดีอ่ะ ท่านบอกว่าถ้าจะปล่อยรัฐมนตรีแห่งมอนทรีโอนี่คะ ขอโทษนะแต่ทำให้ไม่ได้หรอกถ้าไม่มี
Sorry, no can do. With both the bishop and the minister taken care of, my throne is secure.
รัฐมนตรีกับบิชอปแล้ว ก็ตำแหน่งของ ข้าจะไปสั่นคลอน แต่ท่านคะ เราสัญญาไปแล้วนี่นะ
You.
เออ เอ้ยมันโกงกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเข้า เจ้าต้องไปคุยกับดยุคแห่งแวนคูเวอร์นะ เขาจะสามารถช่วยเจ้าเข้าไปที่สุสานของคูเบกได้ เอานี่ไปให้เขาเร็วเข้า แล้วมึงตดใส่หน้ากูทำไม ถึงขั้นต้องตดอัดหน้าแขกกันแบบนี้ มันใช่เรื่องไหม มาครับ มาหาดยุค of แวนคูเวอร์
Yes, yes, I know. A letter from the prince, eh?
จดหมายจากหญิงงั้นเหรอ
What the?
โเดี๋ยวนะ ถ้า ตามนี้จริงแล้วก็
Why, according to this, the prince had something to do with the bishop's murder and has imprisoned the minister unjustly.
เ จ้าชายน่ะมีส่วน เกี่ยวข้องกับการฆ่าบิชอ ปและกักขังรัฐมนตรีแห่งมอน ทรีโอสินะ
Young man, if you wish to brave the catacombs of Quebec,
เจ้า หนูถ้าเกิดเจ้า กล้าหาญพอที่จะไป สุสานในคูเบก
you would have to speak with the monks who live to the southeast of town.
จงไปคุยกับนักบวชทางทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ทางนี้
Only they could train you in such sorcery.
พวกเขาจะสอนเวทมนต์ให้แก่เจ้า อะไรนะ เวทมนต์อย่างนั้นเหรอ โอเคนะเขาบอกให้มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมนะ น่าจะข้างล่างนี้นะครับ น่าจะทางเรือนี้หรือเปล่าเนี่ย แน่เลยนะครับผม โอเค ไปฮะ แมวแหมผมชอบจริงๆเลยนะ ความเป็น อาร์ พี จี แม่ง แม็กซ์ เลยนะครับตรงนี้โอเคนี่เหรอนักบวชเหรอ
Who are you?
นายเป็นใคร น่ะ
Perhaps he is the American everyone is talking about, Terrence.
นี่ อาจจะเป็นคนอเมริกาที่เขาบอกกัน ก็ได้นะทาเลนเป็น
Nah, it can't be.
ไปไม่ได้นะเขาไม่น่าเชี่ยวชาญการ
He can't be a master of spellcraft. He doesn't even know magic.
ใช้เวทมนต์นะอาจจะ ไม่รู้เวทมนต์ด้วยซ้ำไม่รู้วิธีตดด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
He probably doesn't even know how to fart. <laughs> Yeah, yeah.
นี่กูเรียนรู้วิธีการตด นี่ไง เราต้องเปลี่ยน ตดโชว์เขา ตดโชว์เขาไปหนึ่งที ตดโชว์เขา
You stink. He knows Dragon Shout.
เฮ้ยเขา รู้จัก Dragon Shout อ่ะ พวกนักเวทฝึกหัด
Any magician's apprentice can Dragon Shout.
ก็ใช้ Dragon Shout ได้หมดแหละไม่เหมือนกับที่เขา
It's not like he farted into his hand and hit you in the face with it, Philip.
ตดใส่มือแล้วปาใส่หน้านายหรอกนะฟิลิป นี่ไง ต้องใช้ตดปาเข้าหน้าเขาโอ้ my god เขาใช้ cast a spell ได้อะ
If he's really good, how come he can't sneak a fart behind your back?
ถ้าเขาเก่งจริง แล้วก็ไม่ลองตดไปที่หลังของเราบ้านล่ะเอาละตดแทรกซึม นั่นมันตดแทรกซึมนี่นาน่าประทับใจจริงๆ
The sneaky's quicker! Very impressive.
นายมีค่าพอที่จะ
He is worthy of our training after all.
ฝึกฝนแล้วล่ะ
Yes,
ใช่ เตรียมพร้อมให้ ดีแล้วไอ้หนู
prepare thyself, child.
ได้เวลาที่เรียนรู้เวทที่แท้จริงแล้ว แล้วมึงจะตดอัดกูทำไมเนี่ย เออ เออจะเออ The Matrix ไว้แหละเวท มนต์ของนายเนี่ยน่าประทับ
Your magic is impressive, young American.
ใจมากเลยนะไอ้หนูมากัน <gasps> จริงด้วย
Not since Eric von Thunderpants of Nova Scotia have we seen such prowess.
ไม่ได้เจอคนที่มีความ สามารถแบบนี้มาตั้ง นานแล้วแหละตั้งแต่นู้นเลย แต่ตอนนี้น่ะ
But now you must learn to control your anus muscles in just the right way to change a spell's
ได้เวลาที่นายจะ เรียนรู้วิธีการควบคุม กล้ามเนื้อตูด เพื่อปรับคลื่นความถี่ที่เหมาะสมแล้วแหละนะ
frequency.
โอ้โห บ้า อะไรวะเนี่ยวัตถุบางอย่างนะสามารถทำ damage ได้โดยเวทมนต์
Some objects seem too large to be damaged by magic, but now I will break through it with
แต่ ตอนนี้ ฉันจะพังมันด้วยนางอาซากิ
Nagasaki!
โอ้ ตดเป็นนิวเคลียร์ดูอีกครั้งนะ เอาละตาของนายแล้ว
Now you
เชื่อมั่นในตัวเองซะ
believe in yourself!
เชื่อมั่นในตัวเองตดเป็นระเบิดนิวเคลียร์ ฮือ ไอ้แล้ว เอาละเยี่ยมมาก มาดูซิว่านางอาซากิจะใช้ในการต่อสู้ได้ยังไง
These three pedophiles from Alberta will have their way with you unless you damage them all with one move.
เจ้าสามพวกบ้าเด็กจากอัลเบอร์ ต้าจะจัดการนายแน่ยก เว้นแต่ว่านายจะโจมตีทั้งสามคนพร้อมกัน
Nagasaki!
นางอาซากิ ตดนิวเคลียร์ นี่ไงเรา
Yeah! That's it!
<laughs> นั่น แหละนายมีพลังแล้วเหรอ
You have the power!
นายทำได้
You did it!
เอาละใช้พลัง
Now go out and use your anus for the good of
แห่งรูตูดของนายช่วยมนุษยชาติเอาไว้ แ ละจำเอาไว้ห้าม
And don't ever, ever fart on a man's balls.
ตดใส่ไข่ คนอื่นเด็ดขาด <laughs> สรุปพวกมึงคือต้นตำรับใช่ไหม เฮ้ย มีต้นตำรับอยู่ที่นี่นี่เอง ใครตายเออโอเค ไปฮะ ทีนี้เราต้อง ไปที่ถ้ำใช่ไหมนะครับ น่าจะนะ มาฮะ โอเคครับมาที่ถ้ำ เอ้ยยาวโหแม่งอะไรเต็มไปหมดเลย ไปก็อ้าเข้าเร็ว เกือบแล้วกู เกือบไปแล้วนะฮะ
Oui, oui, oui. C'est là, m'en vais.
มาแล้วนี่นี่นี่คนจากเฟรนช์เยอรมันนะครับผมนะ
Alors, à secours!
อ่านะครับ คนจากเฟรนช์แคนาดานะครับผม นางาซากิ เอ
Hey, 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 hey!
้ย กลิ่นนี่ฉุนกึก หูแล้วข้างหน้านะอะไรวะน่ะ ไม่ถึงครับ ลมมันน้อยไปนิดนึง เคลือบ อุ้ยอุ้ยโดนหมด โดนหมด อิมาดา อุ้ยเน่าหมด ถ้าสดชื่น summon เฮ้ย summon ไปเลยดีกว่า อะไรดีวะ ไปครับ อ่านี้แล้ว กัน
What the hell are you doing?
มึงโดน ฮาวเดียว โอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห อย่า ตายไส้หมด โอ้โห ตาล บอกเลยตาล
Can we get going now, please?
เรียบร้อยโอ้ยเหม็นโช ชุดบาวาเลียน อ่ะมา
Je suis libre!
เจสเรียน เจส
Je suis libre!
เรียน
Oh.
อ๋อ เอส เปร
Avez-vous besoin de quelque chose traduit?
ปาเซสโกตาทุต
Ok.
โอเค Let it go let it go can't hold it back anymore
C'est là, c'est là.
โอเค
Voilà!
จะว่าจอ
Bonjour! Merci beaucoup!
มาจอมาซิบกู เรียบร้อย โอเคครับ ทีนี้เราก็น่าจะไปหาผู้ผู้หญิงได้แล้วนะครับผมนะ ไปคลาย ฉันรู้ที่นี่ทำให้นายรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะ ไปฮะ มาละ แอนนี่พร้อมจะกลับไปยังอ่ะ
Ready to go back?
โอเคครับ ไป พวกผู้หญิงอยากเจอนายแล้วล่ะนะ
See, right here it says that five women were at the clinic that day.
ดูนี่สิวันนั้นมี ผู้หญิงไปที่คลินิก อยู่ห้าคนนะนะและตรงนั้นเขียน
And right there it says Nancy Turner, three thirty p m
ว่าแนนซี่เทอร์เนอร์ ตอนสามโมงสามสิบน่ะ
Heidi's mom!
นั่นแม่ไฮดี้นี่นะ แสดงว่าไฮดี้เทอร์เนอร์เป็นเดี่ยวสองหน้าสินะ หลักฐานเนี่ยทำให้ดิ้นไม่หลุดเลยล่ะ
The evidence is irrefutable.
ขอบคุณนะเด็กใหม่
Thanks, new kid.
ทีนี้เรารู้แล้วว่าไฮ
We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors.
ดี้เทอร์เนอร์นี่แหละเป็นคนปล่อยข่าว ลือนั้นทั้งหมดเลยนาง ดีออกสตอเบอแหล่หน้าสด
Freaking whore! Two-faced butthead!
ขอสาปแช่งเธอให้มีสิวขึ้นเต็มทั้งหน้าเลยล่ะ แต่ไฮดี้น่ะรู้สึก
But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her.
เสียใจจริงๆนะ เราก็เลยยกโทษให้เธอน่ะ
I love you guys so much.
ฉันรักพวกเธอจริงๆเลยนะเราก็รักเธอเหมือนกันนะไฮดี้
We love you too, Heidi.
ใช่ใช่ไฮดี้ เธอช่วยพวกเราได้มาก
You've done for us well, new kid, so you have our services.
เลยนะเด็กใหม่ ได้เวลาที่เราต้องตอบแทน แล้วบอก
Tell the boys we will play their game.
ผู้ชายเลยนะว่าเราจะไปเล่นด้วยน่ะ ฟรุ้งฟริ้ง
เป็นประกาย
เรียบร้อยเสร็จ quest โอ้โห เพื่อนหนึ่งร้อยหนึ่งคนฉันได้เรียนรู้นะการทรยศน่ะจะทำให้
I learned that betrayal can actually make your friendship stronger, and it's all thanks to you.
มิตรภาพแข็งแกร่ง ขึ้นขอบคุณนะ โอ้โห แอดเลยโอ้โห
We should be friends so you can like my post.
I bet you're thinking about something totally deep right now.
แอด แอด หืม เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะ
Heidi's having a slumber party. Oops. I almost forgot you're not a girl.
Thank you so much for clearing my name. Now when girls call me a whore, it's more in a joking way.
อือ หื อ ไอ้เชี่ย คือแบบ
You're really different from the other boys.
เอาได้ไอ้นี่
Like, you're even gross.
เฉยเลย คือแบบผมงงมากเลยว่าแบบว่าเฮ้ย มันแบบ เมื่อกี้แบบเพิ่งด่ากันอยู่ดีมันก็บอกรักกันแล้วได้เหรอวะ
As an honorary girl, you've been granted full access to our adorable supply.
ขอบคุณมาก เลยนะที่ช่วยเหลือผู้หญิงน่ะฉันจะให้เธอซื้อ ของจากร้านค้าของเรา นะ
Wanna do a little shopping?
โอเคครับซื้อของจากพวกผู้หญิงได้นะฮะมีอะไรน่าสนใจมั่ง ไหนมีธนูนะฮะธนูเฉยๆอุ้ยธนูยิงห้าดอกเลยเหรอน่าสนใจนะ แล้วก็อุ้ยอันนี้ดีครับ เด้งแล้วก็ได้บลีดด้วยบายเดี๋ยวกูซื้อเลยครับไม่ต้องพูดเลยมากซื้อแน่นอน โอเค งั้นเอาไปว่าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะเรียกว่าโอ้โห Journey to Canada แม่งโจ๊กมากจริงนะโอเคถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe deathlordCrosdevil ด้วยนะ part หน้าอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ได้นะครับนะน่าจะยาวอยู่นะโอเคสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม